ต่างประเทศนี่ เพิ่นขนถิ่มคันแม่นบ้านนอกเฮานี่บ่บ่ถิ่มเด้อพี่น้องใหม่ๆอยู่เบิ่งเบิ่ง พุ่นน่ะ เบิ่งเอา พุ่นน่ะ ยังใหม่ๆอยู่เด้พี่น้อง เนี่ย คันแม่นอยู่เมืองไทยนี่บ่ ญาติกันได้นี่เอาออกมาวางไว้นี่พุ่นน่ะยังใหม่ๆอยู่เลยเพิ่นเอามาถิ่มได้นี่ เห็นยายชมพู่บ่ คนงามบ่ <laughs> ยังใหม่ๆอยู่เลย พุ่นน่ะ สิบอกให้ นี่เป็นเตียงมาเถอะเพิ่นแยกสับส่วนนี่คันแม่นอยู่บ้านเฮานี่เมืองไทยเอาไปไปไปประกอบเอง มันน่ะเลิศพี่น้องเบิ่งเบิ่งเบิ่งเพิ่นเอาถิ่มนี่แหละต่างประเทศออสเตรเลีย ออสเตรเลียพุ่นน่ะพุ่นทางพุ่นก็เอาถิ่ม ออสเตรเลียบ่มันละเลิศสมันแต่น พี่น้องเอ้ย เอาถิ่มไหม เบิ่งเอา อืม พุ่นน่ะพัดลมพัดหยังนี่บ้านเฮาก็ไปซ่อม เก้าอกเก้าอี้เห็นบ่ พุ่นน่ะย่างบ่ถามเมียเลยเด้ พุ่นน่ะเห็นบ่เก้าอี้เก้าอี้ดีๆอยู่เด้ เซ็ตออกมาล้างมาหยังมาเซ็ตเซ็ตออกนี่โอ้ยพี่น้องเอ้ยเบิ่งเบิ่งเบิ่ง มือเพิ่นเอาถิ่ม มันเลิศสมันแต่นเลย ตู้เย็นตู้หยังยังยายชมพู่เนาะซื้อเครื่องซักผ้าคือกันเครื่องซักผ้าอันเก่าบ่ทันได้เสีย มาซื้ออันใหม่เอาอันเก่าถิ่มเด้ ตู้เย็นคือกัน ตู้เย็นอันเก่ายายชมพู่น่ะบ่เสียเด้ซื้อเคียงใหญ่มากเคียงน้อยเอาถิ่มเป็นจังซั่นเออเอาไปให้ไผก็บ่ได้เดี๋ยวเขาเอาไปให้เขาเขาสิว่าดูถูกเขา อืมอยู่ต่างประเทศคันแม่นบ้านเฮานี่โอ้ยเอาไปให้กันสบายมากเลยบ่มีการคิดว่าดูถูก อืมแต่อยู่ต่างประเทศคันเฮาอหย่างนี้เอาไปให้เขาเนาะ มันมันบ่ดีนะเขาสิคิดว่าอุ้ยกูกูก็มีเงินซื้อคือกันเอามาให้กูเฮ็ดหยังสินะแม่นบ่ล่ะเพราะออสเตรเลียเพิ่นมีแต่คนรวยเนาะสู แม่นบ่ถึงบ่รวยเขาก็บ่ได้อยู่อดอยู่อยากไงเพราะว่ารัฐบาลซอย เออถึงเขาบ่รวยไงรัฐบาลก็ซอยเด้รัฐบาลให้เงินเด้สิบอกให้ เออรัฐบาลซอยเด้ มันเลิศสมันแตนเลย แต่ยังพูดกับผัวนี่บ่ได้เงินรัฐบาลดอกสลึงเดียวก็บ่ได้กินพี่น้องเอ้ย เพราะว่ารวยไงเข้าใจปะ อืม เสียภาษีปีหนึ่งโอ้หลายคักพี่น้องเอ้ย นั่นเลิศสมันแตน เฉพาะยายชมพู่นี่เสียคนเดียวนะบ่รวมกับของพ่อใหญ่กับน้องแตงไทยนะเอาแต่ยอดของยายชมพู่นะเสียคนเดียวอ่ะ เออมันละเลิศพี่น้องเอ้ยสองหมื่นกว่าดอลลาร์ เกือบสามหมื่นไหมเกือบสามหมื่นดอลลาร์ปีนี้ คิดเบิ่งเอา เออพี่น้องเอ้ย มันละเลิศสมันแตน รวยบ่รวยเบิ่งเอาเสียภาษี เออ มันละเลิศ เอาแต่ยอดของยายชมพู่ได้ที่เสียภาษียอดของพ่อใหญ่บ่เกี่ยวเด้ยอดของน้องแตงไทยบ่เกี่ยวเด้ อืมโอ้ดอกไม้แม่งามค่ะ บ่แล้วก็ไปดอกบัดที่นี่